บอสโจพาน้องอุ๋งอิ๋งทะลุกำแพงหมอลำ หมอลำเนี่ยในอดีตต้องบอกว่ามีกำแพงอยู่แค่ภาคอีสานนะนานๆจะลงมากรุงเทพสักที แต่ณปัจจุบันเนี่ยบอสโจพาน้องอุ๋งอิ๋งทะลุกำแพงหมอลำออกมาได้ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่มีศักยภาพพอที่จะให้บอสโจพาทะลุกำแพง เพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วนะ กำแพงหมอลำเนี่ยทะลุยากมาก ยากมาก เดี๋ยวตามไปดูว่าทะลุกำแพงหมอลำอะไรอย่างไรบ้าง <laughs> ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อย ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> บอสโจนะเป็นคนแรกที่นำ หมอลำ ขึ้นมาอยู่บนโซเชียลแบบมืออาชีพ แบบมืออาชีพนะ แล้วก็ตอนนี้ยืนหนึ่งในวงการ โซเชียลของวงการหมอลำ ถ้าไม่มีโซเชียลเนี่ย ก็ไม่สามารถ ทำให้คน เห็น ความปังความดังของหมอลำในพื้นที่สื่อได้ทุกวันและตลอดเวลาขนาดนี้ ต้องบอกว่าอันดับแรกต้องยกเครดิตให้บอสโจที่มีสื่อโซเชียลอยู่ในมือ เดิมเนี่ยทำอยู่ช่องตัวเองกับ ลูกวงใกล้ชิดไม่กี่คนนะไม่กี่คน แต่ปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียลของบอสโจในวงเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยช่องนะครับร้อยช่องก็ทำให้สื่อมันกระจายไป แต่เหตุหลักที่ทำให้สื่อโซเชียลนี้กระจายเยอะขึ้น เพราะว่า ทำแล้วมันได้ตังค์ทำแล้วมีคนติดตามทำแล้วมีคนดูแล้วอะไรล่ะที่ทำให้บอสโจ ทำคอนเทนต์แล้วมีคนดูก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย เข้ามาวันแรกทำให้ คลิป มาออดิชั่นหลังฮ้านแตกวันเดียว แปดแสนวิว แปดแสนวิวคลิปแตกเขาเรียกคลิปแตก หลังจากนั้นมา สื่อโซเชียลของบอสโจเนี่ยลงน้องอิ๋งคลิปแตกแทบทุกคลิป นี่คือบอสโจมีสื่อโซเชียลในมือแต่ยังไม่ปัง คนมาต่อต่อเติมต่อให้ปังก็คือน้องอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่มาเพิ่มความปังให้สื่อโซเชียลของบอสโจจนทะลุกำแพงหมอลำออกมาได้กำแพงหมอลำอะไรที่บอสโจนำน้องอิ๋งทะลุมาได้บ้างกำแพงแรกก็คือ หมอลำจะไม่แสดงเฉพาะ ในภาคอีสานแล้วทะลุออกมาภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคตะวันตกเริ่มทะลุแล้วนะครับอันนี้คือกำแพงที่ทำให้ ทะลุกำแพงหมอลำออกมาได้ใครทำให้ทะลุก็คือสื่อโซเชียลของบอสโจกับน้องอิงซึ่งมีผู้ติดตามคนรักคนหอมคนแพงเยอะมากนะครับ พิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานก็คือมาที่สิงห์บุรี วิกแตกไปที่ลพบุรีแตกนะครับอันนี้คือภาคกลางนะ มาตามร้านเหล้าร้านบาร์ในกรุงเทพและปริมณฑลแตกหมด นี่คือการทะลุกำแพงวงการหมอลำครั้งแรกนะบอสโจเป็นคน นำพาน้องอิงถ้าไม่มีน้องอิง ทะลุไหมทะลุได้แต่ยากแต่ช้าบอกเลยและเมื่อไหร่ไม่รู้นะหมอลำจะไม่ทะลุคันนี้นี่กำแพงแรกก็คือ ทะลุเข้าไปทุกภาคนะกำแพงที่สองที่น้องอิง และบอสโจทะลุกำแพงหมอลำก็คือกำแพงเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง วงการบันเทิงนะ เอ่อโดย ผ่านทางช่องทีวีต่างๆหรือสื่อสื่อออนไลน์ต่างๆเข้ามาจับจ้องมองน้องอิงจับจ้องมองบอสโจ นะครับโดยเฉพาะทีวีที่มีคนติดตามใน แพลตฟอร์มเยอะสุดก็คือ Workpoint นะครับ Workpoint ช่อง Workpoint นี่บอสโจยึดแทบทุกรายการกับน้องอิงต้องบอกน้องอุ๋งอิงยึดแทบทุกรายการน้องอิง กับบอสโจทำให้ทะลุกำแพงหมอลำตอนนี้นะครับไปถึงช่องสามแล้วตอนนี้ไปรายการดังอีกโหนกระแสเป็นไงล่ะ ไปรายการโหนกระแสรายการดังระดับประเทศ ถ้า ไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีน้องอิงไม่มีบอสโจ หมอลำยังไม่ทะลุกำแพงออกมาได้ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ปังขนาดนี้ ทะลุไปถึงสปอนเซอร์ที่เข้ามาสปอนเซอร์วงเยอะขึ้นก็คือตอนนี้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะมาสปอนเซอร์วงมากขึ้นวงหมอลำมากขึ้นเดี๋ยวจะมีสปอนเซอร์ที่ หลักหลายๆตัวเข้ามาทะลุในวงการหมอลำด้วย สอง สองเรื่องนะเรื่องแรกคือ ทะลุเข้ามาแล้วก็คือคน ดูเพิ่มเป็นหลายภาคทะลุอันที่สองก็คือทะลุเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงวงการสื่อทีวี ทะลุอันที่สามที่น้องอิง กับบอสโจพาทะลุวงอันที่สามคือเข้ามาขายของออนไลน์ ค่าตัวหลักแสนชั่วโมงนะเป็นชั่วโมงหลักแสนนะ วงการหมอลำยังไม่มีแบบนี้ก็คือเข้ามาได้รับเชิญมาเป็นคนขายของออนไลน์อ่ะ ต้องดังต้องปังจริงๆถึงจะได้ค่าตัวแบบนี้แล้วก็ค่าชั่วโมงแบบนี้ ทะลุจากวงการหมอลำออกมาเลย ข้ามกำแพงหมอลำออกมาเลย มาอยู่ในอีกวงการหนึ่งแล้วดังปังด้วยนะครับไปทั้งของครูเบียร์นะขายกาแฟเนเบียขาย เชอร์เม่นะของคุณเชียร์ แล้วก็จะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายตามมานี่เขาเรียกทะลุป้อง ทะลุกำแพงของวงการหมอลำนะครับ ทะลุอย่างที่สี่ สามอย่างไปแล้วทะลุอย่างที่สี่ที่ วงการหมอลำต้องบันทึกไว้ นั่นก็คือเป็น นักร้องน้องอิงนะทะลุกำแพงหมอลำเป็นนักร้องหมอลำคนแรกและคนเดียวในชั่วโมงนี้ที่เพลงออกมาทุกเพลง ติดหนึ่งมาแรงหมดและ หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหมดทุกเพลงนะยังไม่มีใครทำสถิตินี้ได้เขาเรียกทะลุกำแพงหมอลำออกมาเลย ปกติเพลงหมอลำนี่ไม่ดังไม่ปังมากๆเลย ไม่ดังไม่ปังง่ายๆนะครับเพลงหมอลำแต่เพลงอินดี้เนี่ยดังปังง่ายแต่เพลงหมอลำอ่ะดังปังยากจนปัจจุบันเนี่ยทำให้วงการหมอลำเนี่ยเพลงหมอลำออกมาเนี่ยคนเข้าไปดูเยอะอย่างเช่นเพลง น้องบิว อาชาจีบิวบิวจริยาเนาะแล้วก็น้องน้องเพลงเนาะ ที่ทำเพลงหมอลำออกมาดัง ปังในกระแสคือ เป็นการจุดทะลุของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ ออกมานะครับ ทะลุกำแพงอีกเรื่องนึงที่จะพูดไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือ งาน meeting ออก พ่อลูกโอ้โหอันนี้ทะลุมาก ไม่เคยมีในประวัติของวงการหมอลำที่จะมาจัดงาน meeting แบบนี้นะ meeting พ่อลูกแฟนคลับส่วนมากก็มีงานเปิดวงปิดวง ก็มีประมาณนึงนะมันเป็นงานหมอลำธรรมดาเป็นเป็นในพื้นที่แต่เนี่ยจัดใหญ่จัดเต็มที่ฮอใหญ่ระดับประเทศใจกลางกรุงเทพอ่ะ โคตรทะลุเลยเนี่ยทะลุมากถ้าไม่มีน้องอิงไม่มีบอสโจ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในวงการหมอลำต้องให้เครดิตทั้งสองคนนะทั้งพ่อทั้งลูกนะพูดแบบตรงไปตรงมาถ้าบอกน้องอิงคนเดียวก็ไม่ได้บอสโจคนเดียวยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ต้องบอกมีองค์ประกอบตอนนี้คือทะลุวงการหมอลำมาจัดงาน meeting ยิ่งใหญ่ ระดับประเทศในเดือนกรกฎาคมหน้านะแล้วแสบที่สุดสุดที่แสบทะลุมาก ทะลุกำแพงไม่เคยมีก็คือบัตร สามพัน โอ้เท่ากับคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลยนะหมอลำไม่เคยมีบัตร สามพัน ชีวิตนี้ไม่เคยเจอ ครั้งนี้เราจะบัตร สามพัน แล้วจะเต็มเลยดูนะบัตร สามพัน บัตร สองพัน บัตร เก้าร้อยอ่ะมันทะลุโคตรโคตรเลยใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> โอ้โหมันยิ่งพูดยิ่งมันไปดู อี พี สองแล้วกันว่า ทะลุหมอลำอะไรอีกโอ้โหมันสนุกสนานมากนะ อี พี นี้แค่นี้ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญผ่านมาทางนี้มาพูดคุยกับลุงนะมาพูดกันนะลุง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  เอฟ ซี เอฟ ซี นะบอกเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีคลิปนี้แค่นี้แล้วตามไปคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้ว <laughs>